สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ดิฉันนิอัสมาฮันค่ะหรือฮันนิวากับรายการกระทบเปลือกสังคมค่ะ อืมขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ กระทบเปลือกสังคมนะคะรายการซึ่งค้นหาความจริงแล้วก็การนำเสนอเรื่องราวความรุนแรงในครอบครัว ที่มีอยู่ในรูปแบบต่างๆในสังคมไทยเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความรุนแรงในครอบครัวต่อคู่สมรส ต่อเด็กหรือว่า ต่อผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งในพื้นที่ของเขตชิดลมนี่นะคะเรามาดูกันว่าจะมี ผู้สูงอายุที่ถูกกระทำความรุนแรงจำนวนมากน้อยเพียงใดค่ะเชิญเลยค่ะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่าคุณป้าเป็นใครมาจากไหนคะ
มาจากต่างจังหวัดนะคะ
จังหวัดอะไรคะ
อยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อร้อยเอ็ดแล้วเพราะเหตุใดจึงต้องแบบเดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครนะคะ
อย่างนี้เหรอลูก ก็ป้ายังอายุยังพอทำได้อยู่ก็เลยทำไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีกว่าเออถ้าเราไปไม่ได้แล้วเราก็หยุด ลูกก็มีอยู่แต่ <chuckles> ยังไงแหละเขาก็